สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีจอ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีใหม่นี้เนี่ย เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คุณควรจะต้องทำหรือสิ่งที่คุณจะต้องหยุด และก็ชะลอการตัดสินใจเอาไว้ก่อนนะ นั่นก็คือในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ แม้แต่ในเรื่องการงานการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกับใครบางคนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องรายละเอียด สิ่งที่คุณควรจะต้องหยุดหรือทำ อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของไพ่สามดาบ บวกกับไพ่ The Temperance ก็เป็นสถานการณ์ที่มันมีสองทางเลือกที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้า เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ ไพ่สามดาบเป็นสถานการณ์ที่บางครั้งคุณจะต้องอดทน คุณจะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง ในการที่คุณจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคน ถึงแม้ว่าคุณได้รู้ธาตุแท้ตัวตนของคนคนนี้นะมันแล้วมันมีบางสิ่งที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง การกระทำของใครบางคนเนี่ยอาจจะทำให้คุณเสียใจนะ เอ่อ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจของเขาก็ตาม เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะบางครั้งนะมันเป็นตัวตน personality ของคนคนนั้นที่คุณเอ่อได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่กับเขานะ แต่เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะเอ่อซ่อนแล้วก็ปกปิดธาตุแท้ตัวตนของเขา แล้วก็เจตนาของเขาในการที่เอ่อเข้ามาผูกพันหรือว่ามาเอ่อใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ถลำลึกไปแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่สามดาบ เป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ย คุณเหมือนกับว่าคุณเดินทางมาไกลเกินกว่าที่จะ เอ่อล้มเลิกความตั้งใจ หรือว่าคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์อันนี้นะเพราะสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยยังต้องพึ่งพาอาศัยกันในเรื่องเงินทองในเรื่องผลประโยชน์หรืออาจจะเป็นภาระผูกพันภาระสัญญาอะไรบางอย่าง ที่ถึงแม้ว่าคุณได้รู้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขานะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่เก้าถ้วย แล้วก็พลังงานของไพ่เจ็ดดาบ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน เอ่อในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณก็ยังจะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ กับคนคนนี้ต่อไปนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Chariot ถึงแม้ว่าในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณคิดที่จะ ล้มเลิกกลางคันนะคุณคิดที่จะไม่ไปต่อกับสิ่งที่คุณได้พยายามประคับประคองมานะอันนี้ก็เป็น ในเรื่องของความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณแต่ว่าไพ่สามดาบเนี่ยก็อย่างที่บอกอะบางคนก็ยังต้องเอ่อ ติดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ พลังงานของไพ่เจ็ดดาบก็บอกให้คุณรู้ว่า บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้อง เอ่อปกปิดความรู้สึกของตัวคุณเองนะ ซ่อนความรู้สึก กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะบางครั้งคุณรู้นะว่าคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ คุณเรียกร้องอะไรไม่ได้หรือว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็พฤติกรรมของคนคนนี้ไม่ได้ฉะนั้น เอ่อเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอ่ออดทนแล้วคุณก็จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ในเอ่อความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมกับคนคนนี้ นะแล้วในอีกเอ่อทางเลือกหนึ่งของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณถ้าคุณมีทางเลือกนะ คุณคิดว่าเอ่อความสัมพันธ์อันเนี้ยคุณได้พยายามยอมรับ ทำใจปรับตัว แล้วก็ปรับปรุงความสัมพันธ์อะไรแล้วทุกอย่างนะ ยอมรับทุกข้อแม้ที่บางครั้งคุณรู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคู่ครองของคุณ แต่ทีนี้ทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่าเอ่อ การใช้ชีวิตคู่ของคุณแต่ว่ามันจะต้อง ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนควบคุมสถานการณ์เป็นคนควบคุม เอ่อความสัมพันธ์และแม้แต่กระทั่งความรู้สึกและก็จิตใจของคุณนะเพราะว่าเอ่อคนคนนี้เนี่ยใหม่ๆอะนะ เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ทีนี้พออยู่กันมาคุณก็จะได้เห็นแหละว่า เอ่อเจตนาแล้วก็ตัวตนธาตุแท้ของเขาเป็นยังไงนะในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เนี่ยเขาคิดถึงแต่ตัวเขาเองหรือว่าเขาคิดถึง เอ่อส่วนรวมหรือว่าเขา นึกถึงเอ่อความรู้สึกของคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณหรือเปล่าเนี่ยนะ มาตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า คนคนนี้เป็นยังไง แล้วทีนี้ในเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ มีความพร้อมนะแล้วคุณเข้มแข็งพอ คุณ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเนี่ย ในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณก็เลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นะแล้วก็เลือกที่จะไม่ ยอมรับปรับตัวแล้วก็ทำใจอะไรอีกต่อไปแล้วกับ คนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณรู้สึกว่า คุณให้โอกาสคนอื่นมานานทีนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องให้โอกาสกับตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเสแสร้ง เอ่อแสดง เอ่อ สร้างภาพอะไรบางอย่างที่บางครั้งมันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการแต่เหมือนกับว่า คุณก็ต้องเอ่อ ปกปิดความรู้สึกหรือว่าคุณจะต้องทำเป็นว่าคุณไม่รู้สึกอะไรนะเพราะคุณรู้ว่าคุณเรียกร้องหรือว่าเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ไม่ได้ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบ เอ่อ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้คุณเนี่ยเอ่ออยู่รอดหรือว่าอาจจะเสแสร้งทำอะไรที่มันไม่ใช่เป็นตัวของคุณเองทีนี้มาถึงเวลานี้แล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ มีพฤติกรรมความคิดในลักษณะนั้นแล้วนะ อย่างที่บอกอ่ะบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้อง ทำแบบนั้นนะทำเพื่อความอยู่รอดทีนี้ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยปีใหม่เนี้ยถ้าเกิดว่าคุณ มีความพร้อมมีความเข้มแข็งพอคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ เอ่อเลือกทางเดินชีวิตของคุณได้ไม่จำเป็นต้อง เสแสร้งอีกต่อไปนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้คำสั่งใต้อำนาจของใคร แล้วในเรื่องของเอ่อ ธุรกิจการลงทุน เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะในปีหน้าเนี้ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น พฤติกรรมของใครบางคนที่ จะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องการลงทุนทำธุรกิจอะไรร่วมกับคุณ เพราะในเหตุการณ์นี้บางครั้งเนี่ยมันจะมีบางสิ่งที่ ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกกับการร่วมงานกับใครบางคน ถึงขั้นที่ว่าบางครั้งคุณคิดที่จะ ล้มเลิกไม่ไปต่อ บางครั้งคุณก็แอบ ท้อใจนะ แต่พลังงานของไพ่ เอ่อ The Temperance แล้วก็ไพ่ The Chariot บวกกับไพ่เจ็ดดาบเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องหาวิธีรับมือกับคนพวกนี้นะ แล้วคุณจะต้อง เอ่อ เรียนรู้จากประสบการณ์นะ ไม่ว่าจะทั้งดีและร้ายประสบการณ์ที่คุณเจ็บปวดจากใครบางคนที่ทำกับคุณนะนะ กรณีว่าคุณเนี่ยเป็นคนตรง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ทำอะไรเนี่ยคุณ เอ่อ ซื่อตรงในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ แต่ในบางเหตุการณ์เนี่ยคุณอาจจะเจอใครบางคนที่ เอ่อ สร้างภาพแล้วก็ไม่จริงใจ แล้ว เอิ่ม การที่คนคนนี้เข้ามาในธุรกิจในเรื่องการงานของคุณ บางทีคุณจะต้อง เอ่อ จับตาดูนะ เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญ จับตาดูในเรื่องผลประโยชน์ของคุณ ในเรื่อง เอ่อ การเงิน การที่เขาทำอะไรร่วมกับคุณเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าเขาซื่อตรงหรือเปล่า คุณจะต้องมีหลักฐาน มีใบเสร็จ มีอะไรทุกอย่างเนี่ยนะ ให้มันรอบคอบรวมไปถึงในเรื่อง เอิ่ม พยานหลักฐานอะไรด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ไอ้เรื่องการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่บางครั้งเนี่ย คุณก็ถึงคุณก็ต้องตรวจสอบอะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไว้ใจคน คุณเปิดโอกาสให้เขานะ พลังงานของไพ่เจ็ดดาบเนี่ย คนคนนี้เนี่ย ต่อให้เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ แต่เขาเป็นประเภทหัวเสนะ ไม่ใช่หัวตรงนะ บางทีถ้าเขามองเห็นโอกาสเนี่ย เขาอาจจะทำอะไรที่เป็นการ เอิ่ม โกง หรือว่าซิกแซก หรือว่าหาทางลัด shortcut ที่ว่า เอ่อ เพื่อให้เขาเนี่ยได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่มากขึ้นกว่าที่ปกติที่เขาก็ได้รับอยู่แล้วนะ นี่ก็คือเป็น เอ่อ สถานการณ์ของใครบางคน ที่บางทีเนี่ยเขาไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตัวเขาเอง แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับคนรอบข้างหุ้นส่วน เอ่อ คนร่วมงานนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี เอ่อ ผลประโยชน์ร่วมกันก็ตาม แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะคิดไม่ซื่อ เขาอาจจะคิดว่ายังไงคุณก็ต้องอาศัยเขา แล้ว เอิ่ม อย่างที่ผู้จัดบอกอะ เอ่อ พลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ย อาจจะเป็น เอ่อ ธรรมชาติของคนคนนี้ก็ได้ ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย บางทีเนี่ย เขาคิดว่าเขาจะต้อง เอ่อ ได้เปรียบคนอื่นอยู่เสมอนะ ถึงแม้ว่าเขาดูภายนอกแล้วนะ เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะ มีภาพพจน์ที่ดี แต่คุณก็ต้องระวังนะ เพราะว่าคนคนนี้เรื่องเงินไว้ใจไม่ได้นะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าในอนาคตถึงคุณจะจับได้ ถึงคุณจะรู้ว่าใครคนนี้เป็นยังไงนะ เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณก็ยังจะต้องเอ่อประคับประคองไป เพราะว่าเอ่อมันเป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องพึ่งพาเขา แล้วมันก็มีโครงการมีโปรเจกต์บางอย่าง มีเป้าหมายบางอย่างที่คุณจะต้องประคองสิ่งนี้ไปให้ถึงจุดหมายนะ ก่อนที่จะจบหรือว่าคิดที่จะเลิกลาแยกทางอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ช่วงเวลานี้เนี่ย คุณก็ต้องพยายามที่จะอุดรอยรั่วอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเปิดช่องโหว่ให้กับใครบางคนเอาเปรียบคุณแล้วก็โกงคุณ คุณดักเอาไว้ก่อนเลย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะ คุณจะเสียผลประโยชน์ แล้วคุณก็เสียความรู้สึกทำให้คุณเนี่ยแทบจะแบบมองหน้าคนคนนี้ไม่ได้ หรือว่า เอ่อ เอ่อ โครงการเนี่ยแทบจะแบบไม่อยากจะทำแล้วอะ มันอยากจะหยุดเอาไว้แค่นี้เลยนะ อันนั้นก็คือสถานการณ์ที่คุณจะต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงานการลงทุนแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ แล้วถ้าเกิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีใครบางคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะคิดที่จะย้อนกลับมานะ ถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณหรืออะไรแบบนี้นะ เขาจะพยายามมาสร้างเครดิตนะ ทำให้คุณเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจนะ ต้องการเรียกความไว้วางใจกลับคืนมา ก็ ผู้จัดอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนคนนี้มานาน คุณพอจะรู้ว่าเอ่อธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไงนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าความหมายของไพ่ที่ออกมาให้คุณเห็นนะนะ ตรงนี้เนี่ย คนคนนี้เคยเป็นยังไง ความเคยชินของเขาเนี่ย เขาก็จะจะจะยังเป็นอย่างนั้นนะ แล้วการที่เขาย้อนกลับมาเนี่ย ใช่ เขาอาจจะ <coughs> เขาอาจจะต้องการคุณนะ เพราะเขามองเห็นถึงผลเสียนะ ที่เขาได้รับจากการที่เขาไม่มีคุณนะ ความคิดการกระทำที่บางครั้งเนี่ย มันเกิดจากความโลภ เกิดจากความเห็นแก่ตัว แล้วไม่ให้เกียรติกัน ทีนี้พอ เอ่อ คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเขาแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาสูญเสียอะไร แต่ถามว่าเขาจะเป็นคนดีในแบบที่คุณต้องการได้ไหม คุณจะไว้ใจเขาได้ไหมนะ เอ่อ พลังงานของไพ่เจ็ดดาบก็บอกให้คุณรู้ว่า เอ่อคนคนนี้ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขา ทำตัวว่าเขาเนี่ยคิดได้แล้วนะเขาพยายามที่จะกลับตัวกลับใจ แต่มันก็มีบางสิ่งที่คุณจะไว้ใจซะทีเดียวไม่ได้เพราะว่าพลังงานของไพ่เจ็ดดาบเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาก็ ทำบางอย่างนะเพื่อเป็นการสร้างภาพ เพื่อเอ่อ สร้างสถานการณ์เพื่อให้ได้ ในสิ่งที่เขาต้องการเพื่อให้เขาได้ อยู่ตรงจุดนี้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะบางครั้งมันอาจจะมีการ ซ่อนความรู้สึก หรือว่าความคิดเจตนาของเขา ทีนี้ไพ่ใบนี้เนี่ยมันก็เป็นได้ ในหลายความหมายอย่างเช่นถ้าเกิดว่า คุณถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมคุณจะต้องทนอยู่ณตรงที่นี้ทำหน้าที่ของคุณนะอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดใช่ไหมเพราะว่าคุณต้องทำเพื่อความอยู่รอด แต่บางคนเนี่ยอาจจะใช้สิ่งนี้ ใช้หน้าที่อันนี้เนี่ยทำเพื่อ ตบตาเพื่อเอาเปรียบในความจริงใจของใครบางคนนะ ฉะนั้นการกลับมาของใครบางคน ที่เคยทำให้คุณเสียใจ อันนี้นะก็ขอให้คุณอะ ชั่งใจให้ดีอย่าเพิ่งเชื่อใจอย่าเพิ่งทุ่มเทใจ แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็ทำเป็นว่ารักษาหน้าเขาไว้ นะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แต่คนคนนี้เนี่ย มันเป็นความเคยชินของเขานะถ้าคุณให้โอกาสเขาง่ายๆไอ้สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ยบางทีมันก็จะย้อนกลับเข้ามาอีก แต่อันนี้มันเป็นแค่การทำนายและเป็นการทำนายดวงโดยรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของคุณ ผู้จัดก็หวังว่า คำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย พอจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยเพื่อช่วยให้คุณเนี่ย ตัดสินใจนะกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยที่ที่ผู้จัดกล่าวขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีเข้ามา ในเร็วๆนี้หรือในปีนี้เนี่ยคุณก็จะได้ ใช้สิ่งนี้เอาเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ออของคุณนะแล้วคุณจะได้รู้ว่า เออคุณคุณจะเลือกตัดสินใจยังไง เพราะเอาจริงๆแล้วนะคนเก่าของคุณ คู่รักของคุณเนี่ยนะที่เคย ทำให้คุณเสียใจจนทำให้คุณกับเขาต้องมีการแยกทางกันนะแล้วมาวันนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเขาจะย้อนกลับเข้ามาเนี่ยนะ เอ่อไพ่ก็บอกให้รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคุณน่ะคุณได้รับอิสระแล้วคุณไม่อยากที่จะวกกลับไปอยู่ในไอ้ความสัมพันธ์เดิมๆนะอยู่ในบรรยากาศเดิมๆที่คุณรู้ว่า มันเข้ากันไม่ได้นะมันยากที่จะเปลี่ยนใครบางคนแล้วตอนนี้เนี่ย คุณติดปีกแล้วนะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นพลังงานของไพ่ The Temperance เอิ่มสิ่งที่เบื้องบนก็อยากจะ เอ่อย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นเอ่อที่จะต้องอาศัยใคร แล้วถ้าคุณเลือกได้เนี่ย ผู้จัดก็หวังว่าคุณคงไม่ให้โอกาสกับใครบางคนที่ เอิ่มในเมื่อเวลาเขามีโอกาสเนี่ยเขาไม่เคยทำดีกับคุณ แล้วเวลาวันหนึ่งที่เขาเสียคุณไป ตอนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาส ก็ขอให้คุณเนี่ย มีสติแล้วก็นำคลิปวิดีโออันเนี้ยไปประกอบตาเอ่อการตัดสินใจ ของคุณ เพราะว่าอันนี้เป็นคำทำนายที่เบื้องบนน่ะเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ ผู้จัดไม่ได้อคติกับใครทั้งนั้นนะ การให้โอกาสใครบางคนน่ะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าหน้าไพ่เขาออกมาในลักษณะนี้ เอ่อเบื้องบนก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเปรียบ ไม่อยากให้คุณน่ะต้องกลับไป เจอเอ่อ การกระทำหรือว่าความรู้สึก แบบนั้นน่ะที่เป็นพลังงานของไพ่สามดาบนะ อันนี้ผู้จัดก็ขอฝากเอาไว้ให้คุณคิดใน ปีใหม่นี้นะ สิ่งที่คุณจะต้องทำหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องหยุดแล้วคุณจะต้องทบทวนเนี่ยคืออะไรนะ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผู้จัดเอาไว้ด้วย Star Tarot ยู เอส เอ เพื่อให้คุณเนี่ยเอาไว้ตรวจดวงชะตาของคุณในทุกๆเดือนที่ผู้จัดจะทำคลิปวิดีโอขึ้นมาในคำทำนายในรูปแบบที่ต่างกันออกไป เพื่อให้คุณเนี่ยได้ รู้ สถานการณ์ล่วงหน้านะ คุณจะได้ไม่เสียเปรียบใคร ขอขอบพระคุณนะคะที่ฟังมาจนจบ สวัสดีค่ะ